สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แหนมจะมาสอนท่าเต้นเพลงธรรมดาของ diamondmqt นะคะ แต่สิ่งสำคัญที่สุดในการเต้นนั่นก็คือการบริหารร่างกายก่อนเต้น หรือการวอร์มอัพนั่นเองค่ะ เนื่องจากว่าท่าเต้นนี้ค่อนข้างอันตรายนะคะ ไม่ใช่การเต้นง่ายๆ ดังนั้นเราต้องบริหารร่างกายโดยเฉพาะช่วงข้อต่อเข่าให้ดีเลยค่ะ แต่จะให้ดีต้องบริหารทุกส่วนของร่างกายนะคะ การใช้ร่างกายในการออกแรงทุกชนิด จัดเป็นกีฬาชนิดหนึ่งค่ะ ดังนั้นนักเต้นหรือแดนเซอร์ทุกท่านจะให้ความสำคัญที่สุดก็คือการวอร์มอัพหรือการบริหารร่างกายนั่นเองค่ะ เพลงนี้เราต้องใช้เท้าข้อเท้าในการรับน้ำหนักตัวมากเลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นต้องบริหารข้อเท้าและช่วงขาให้ดีเลยทีเดียวค่ะ เพราะบริเวณหัวเข่าของเราจะมีกระดูกสะบ้าที่มีกล้ามเนื้อและเส้นเอ็นอยู่ ถ้าฉีกขาดขึ้นมาก็บาดเจ็บและอันตรายมากค่ะ เพลงนี้ไม่เหมาะกับคนที่มีน้ำหนักตัวเกินนะคะ เนื่องจากเราต้องใช้ขากระโดดขึ้นกระโดดลง แล้วก็มีการใช้แรงเหวี่ยงของช่วงสะโพกรวมไปถึงช่วงขาแล้วก็เท้ารวมกันค่ะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคการเต้นได้เลยค่ะ เริ่มต้นจากการกระโดดก่อนนะคะ สร้างความเคยชินของร่างกายด้วยการวิ่งเหยาะๆนะคะ เป็นการปรับสภาพร่างกายให้คุ้นชินกับการเต้นค่ะ ต่อไปก็คือช่วงขานะคะ เราค่อยๆกระโดดแล้วก็ยกขาขึ้นนะคะ เพราะเราต้องใช้แรงขาในการเต้นมากเลยค่ะ ตามด้วยการเริ่มส่ายเอวและขานะคะ ให้ไปในทิศทางเดียวกันแบบในคลิปค่ะ หลังจากนั้นค่อยๆยกขาข้างที่เราถนัดข้างไหนก็ได้ขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่ายไปส่ายมาพร้อมเอวสะโพกค่ะ พอเราเริ่มชินแล้วเราก็เริ่มใช้มือขึ้นมาหมุนนะคะ ตามจังหวะได้เลยค่ะ การใช้ลูกเล่น การใช้มือ การใช้หน้าตาเราจะทำยังไงก็ได้นะคะ ไม่ผิดค่ะ ตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ แต่อย่าลืมว่าสมาธิสำคัญที่สุดนะคะ เพลงนี้ใช้การทรงตัวสูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเต้นเต็มเพลงได้เลยค่ะ
รักอยู่ในมือไม่ใช่ซิกธรรมดากูเป็นแค่คนธรรมดาตอนนี้กูมาเป็นสตาร์กูเอาแค่กัญชากูไม่ได้ติดยาเพื่อนกูมีใบมอเตอร์ไซค์ก็
และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ในการเต้นเพลงธรรมดานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดใจ กดไลค์ กดแชร์ได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของแหนมด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ